สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคน วันนี้เรามาช้อปปิ้งที่สวนจตุจักรตลาดนัดตอนกลางคืนนะคะ เป็นตลาดนัดขายส่งรถติดมาก ยังไม่ได้จอดเลย ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนสาวหนึ่งคนแล้วก็อีกหนึ่งคนเลยค่ะ ติดมากโอ๊ยรถไปแล้วโอ๊ยได้ไปแล้ว เอาจอดเหรอ โอเค ช่างเย็ด
อะไรอะ
ไม่มีที่จอดค่ะอีดา คืออะไร แล้ววันนี้จะได้ซื้อของไหมคะ ออกปะ
ออกไม่ได้
จอดเหรอคะ จอดใช่ปะคะ ไม่ได้จอดนะ โอ้แม่เจ้า
อีดอก
ไปแล้ว
ถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวขอตัวหาที่จอดรถก่อนนะคะ เพราะว่าหนูยิ่งกว่าห้างพารากอนอีกนะ ที่จอดรถไม่มีอ่ะ โอ้ยได้แล้วได้แล้วจ้าได้แล้วได้แล้วนี่
ถามว่าก่อนจะออกหรือเปล่า
ออกนี่ ซีวิกออกจ้า ไปแล้วเดี๋ยวขอ